Warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Alhamdulillah nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastahdi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق صدق الله ورسوله ท่านพี่น้องที่ มีเกียรติทั้งหลาย อิตตะกุลลอฮ์ ท่านทั้งหลายจงยำเกรงอัลลอฮ์ แล้วก็อย่าเพิ่งตาย จนกว่าจะได้เป็นมุสลิมเสียก่อน นั่นก็หมายความว่า เมื่อเราตายไปแล้วเนี่ย เราต้องมี ตำแหน่งมุสลิมรองรับ แต่ถ้าเรายังไม่มีตำแหน่งมุสลิมยอมรับรองรับเนี่ย ก็อย่าเพิ่งตาย เพราะว่า ถ้าหากว่าการตายของเราในครั้งนี้ เรามีตำแหน่งมุสลิมรองรับ นั่นหมายความว่าการตายของเราในครั้งนี้ปลอดภัย แต่ถ้าหากว่า เราไม่มีตำแหน่งมุสลิมรองรับ นั่นก็หมายความว่า เมื่อเราตายไปจะเราจะได้รับการลงโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺได้บอกไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานบอกว่าอันซิรบิฮิอัลลซีนะลาอัลลซีนะยะคอฟูนะ คอฟูนะ อายุกชิรูนะอิลาร็อบบิฮิม ไลซะละฮุมมินดูนิฮิวะลี วะลียุวะลาซะฟีอุละอัลละฮุมยัตตะกุน อัลลอฮ์บอกว่าและมูฮัมมัดหมายถึงท่านศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลลอฮ์บอกว่าจงเตือนด้วยกับอัลกุรอานว่าอันซิร จงเตือนด้วยกับ อะไรครับบิฮีนั้นหมายถึงอัลกุรอาน จงนำอัลกุรอานมาตักเตือนแก่บรรดาผู้ที่ ไอยะคอฟูเนี่ยก็คือบรรดาผู้ที่เกรงกลัวว่าพวกเขาจะถูกนำไป ชุมนุมยังพระเจ้าของพวกเขา นั่นก็หมายความว่า คนที่กลัวถึงการ ที่อัลลอฮ์จะนำกลับไปชุมนุมในวันกิยามะฮ์นั้น ให้นำอัลกุรอานมาตักเตือน เพราะอัลกุรอานเป็นทางนำ และก็สามารถที่จะ ทำให้ตัวเราเองรอด ในวันที่มีการชุมนุมกันนั้นหมายถึงวันกิยามะฮ์นั่นเอง ไลซะละฮุมมินดูนิฮีโดยอื่นจากพระองค์แล้วไม่มีผู้ช่วยเหลือคนใด นั่นก็หมายความว่าผู้ที่จะให้การช่วยเหลือ กับเราในวันนั้นเนี่ย ต้องได้รับการอนุมัติจากอัลลอฮ์แต่เพียงพระองค์เดียวใครก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือเราได้ ไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองไม่ว่าจะเป็นพ่อไม่ว่าจะเป็นลูกไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือกันกันได้ เพราะฉะนั้นแล้วก็อะไรครับวาลียูแล้วก็วาลาชาฟีอุนแล้วก็ไม่มีผู้ที่ให้ความช่วยเหลือใดๆสำหรับพวกเขา ในวันนั้นพี่น้องอย่าหวังนะครับว่า วันนี้ เรา มีผู้ที่มีพระคุณคอยอุดหนุนคอยจุนเจือและในวันนั้นจะช่วยเหลืออะไรเราได้ ไม่มีทาง ทั้งนี้อัลลอฮ์บอกว่าละอัลละฮุมยัตตะกูล เพื่อว่าพวกเขาจะได้ยำเกรงเพราะฉะนั้นพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลาย คำว่าซาฟาอะห์เนี่ยคำเดิมมันก็คือซาฟายัฟอูนี่แหละ การขอความช่วยเหลือเพราะฉะนั้นเนี่ย เตือนกันว่าอันซิดเนี่ยเตือนกันวันนี้เนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะเตือนกันได้เรามีสิทธิ์ที่จะบอกกันได้ว่า ถ้าหากว่าเราเกรงกลัว ในวันที่จะต้องไปชุมนุมกัน จะต้องนำอัลกุรอานมาเตือนกันเพื่อทางรอดยาคอฟูนั้น ถ้าหากว่าเขากลัว เพราะวันนั้นเนี่ยมันฉุกละหุก ไม่มีการช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้นนอกจากโดยอนุมัติจากอัลลอฮ์เท่านั้นนะอายุชารูก็คือที่จะถูกรวบรวมไม่เกิดใหม่ในวันกิยามะฮ์นั่นแหละ นั่นก็หมายความว่า ความดีที่เราทำในวันนี้ไม่ได้ว่ามันได้เลย ก็จะต้องนำไปถูกอะไรนำไป ไปชั่ง บางทีไปชั่งแล้วน้ำหนักมันไม่ขึ้นเพราะความบริสุทธิ์ใจเรามีน้อยแต่ว่าความชั่วนั้นเต็มเม็ดเต็มหน่วย ไม่มีปกป้องไลซะละฮุมมินดูนิฮิวะลียุวะลาชาฟีอุ เพราะฉะนั้น ถ้าคนที่เรียนไวยากรณ์อาหรับมาก็จะเข้าใจว่าประโยคนี้มันเป็นทาง ในตำแหน่งมันซุบแปลว่าไม่มีใครที่จะถูกดูแลและก็ช่วยเหลือพวกเขา ได้เลย นะครับนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองวะอันซัลนาอะลัยกัลกิตาบนิบยะ ติบยานันลิคุลลิชัยวะฮุดาวะเราะห์มะตันวะบุชรอลิลมุมินีน ก็มีความหมายว่าแล้วเราได้ให้คัมภีร์แก่เจ้า นั่นหมายคัมภีร์อัลกุรอานที่เราเรียนกันอยู่นี่แหละ อัลลอฮฺประทานลงมาให้เพื่อที่ชี้แจงแก่ทุกสิ่งนั่นก็หมายความว่าทุกวิชาทุกวิชาการ อัลลอฮฺได้กำหนดไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานเรียบร้อย และก็เพื่อที่จะเป็นทางนำ เป็นฮูดาเป็นทางนำสำหรับมนุษยชาติทั้งหลายและก็เป็นรอห์มะตันและก็เป็นความเมตตาและก็ วะบุชรอลิลมุมินีนและก็เป็นข่าวดีแก่มุสลิม ทั้งหลาย มุสลิม ที่ได้รับข่าวดีก็คือเขาได้รับฮิดายะห์สำหรับคนที่ยึดอัลกุรอานเป็นทางนำ เพราะฉะนั้นจำเป็นนะครับพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายที่เราจะต้องยึดอัลกุรอานเป็นทางนำเพื่อเพื่อว่าจะเป็นทางรอดของเราในวันกิยามะฮ์วะมากานะลิลมุมินีนะวะลามุมินาติอิซากอฎัลลอฮุวะรอซูละฮูอัมรอน อัยยะกูนูละฮุมคิยาเราะตุน มินอัมริฮิมวะมะยะซิลลาฮะวะรอซูลฟะกอดฎัลละฎอลาลัมมุบีนา อัลลอฮ์ได้บัญญัติไว้ในคัมภีร์อัลกุรอาน บอกว่าไม่บังควรแก่ผู้ศรัทธาชายและก็ผู้ศรัทธาหญิงเมื่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ทรงกำหนดกิจการใด แล้ว นะครับสำหรับพวกเขา ไม่มีทางเลือกอายะกูนูละฮุมุลคิยาเราะห์ ก็หมายความว่าพวกเขานั้นไม่มีทางเลือก เพราะฉะนั้นในเรื่องของพวกเขาเนี่ยเขาไม่มีทางเลือกเมื่ออัลลอฮ์และรอซูลได้กำหนดมาแล้วและผู้ใดไม่เชื่อฟังอัลลอฮ์และรอซูลแท้จริง เขาหลง ฟะกอดฎอละฎอลาลัม มูบีนานะครับก็หมายความว่าแท้จริงเขาหลงอย่างชัดเจน ซึ่งพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับการฝ่าฝืนพระองค์และก็รอซูลของพระองค์จะทำให้เขานั้นออกจากหนทางที่เที่ยงตรง อายะนี้มันมีที่ไปที่มา ก็อย่างที่เรารู้แหละครับ มันมีที่ไปที่มาแต่ก่อนจะถึงที่ไปที่มานั้นคำว่าดอลาลัมมูบีนาเขาได้หลงทางอย่างชัดเจน เราจะรู้ได้อย่างไร เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเขาหลงทางอย่างชัดเจนทั้งที่เงินเดือนก็อยู่เท่าเดิม รถ ยังใช้คันเดิม บ้าน ก็ยังอยู่หลังเดิม อะไรอะไรก็เดิมหมด เราจะรู้ได้ไง ว่าดอลาลัมบูมีมูบีนาเนี่ยเขาได้หลงทางอย่างชัดเจนเนี่ยเราจะสังเกตยังไง ทุกอย่างมันเดิมหมด นั่นก็หมายความว่า ในดุนยาเนี่ยความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ให้พวกเราเนี่ย คือต่อท่อน้ำเลี้ยงให้แบบสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นคนตอเลม ไม่ว่าจะเป็นคนปฏิเสธ อัลลอฮ์ให้น้ำเลี้ยงสม่ำเสมอ แต่ถ้าหากว่าไปในวันกิยามะฮ์แล้ว ความโปรดปรานนี้จะได้เฉพาะ คนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ทั้งนั้น อายะกูนาละฮุมุลกิยารอตมินอัมริฮิม สำหรับพวกเขาแล้วไม่มีทางเลือกในสิ่งที่อะไรครับในเรื่องที่พวกเขาถูกสั่ง เรื่องนี้เนี่ย มันมีความเป็นมาอย่างนี้ครับพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลาย เซดอิบนุฮาริซาเนี่ย เป็นทาสสมัยท่านหญิงกอริยาซื้อเอามา แล้วก็ให้มาอยู่กับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทีนี้เมื่อถึงเวลาเนี่ยก็จะต้องแต่งงาน ท่านรอซูลไปขอท่านหญิงไซนับให้เป็นคู่ชีวิต ปรากฏว่า ท่านหญิงไซนับปฏิเสธการเป็นสะใภ้บ้านใหญ่ตระกูลกุเรช ในเมื่ออัลลอฮ์และรอซูลกำหนดไปแล้วเนี่ย คนในสมัยนั้นเนี่ย ท่านหญิงไซนับกับอับดุลลอฮ์พี่ชายปฏิเสธการเป็นสะใภ้บ้านใหญ่ แต่ว่าเมื่อรู้ว่ารอซูล บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยอัลลอฮ์ลงคำลงอายะกุรอานมาบอกอายะกูนะละฮุมกิยารอตันมินอัมริฮิม เมื่อเขารู้ทำไง คนสมัยนั้นเมื่อรู้ว่าเป็นคำสั่งมาจากอัลลอฮ์ ทั้งที่ไม่เต็มใจอ่ะก็ตกลง แต่มันจะต่างกับคนในสมัยนี้ เมื่อรู้ว่าอัลลอฮ์ใช้นบีทำแบบอย่างไว้ให้เห็น ยังทำเฉยใช่ไหม คนในสมัยนั้นเนี่ยได้นับพอรู้ว่ามีคำสั่งตรงมาจากอัลลอฮ์ ทั้งๆที่ไม่ชอบเด็ดแต่ก็ยอม ยอมแต่งงาน วันที่ได้นับแต่งงานเนี่ย ท่านรอซูลเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นผ้าคลุมฮิญาบไม่ว่าจะเป็นผ้าห่มไม่ว่าจะเป็นอินทผลัมไม่ว่าจะเป็นข้าวฟ่างขนไปเป็นสินสอดทั้งหมด แต่ว่า เมื่ออยู่แล้วเซดมาบอกว่าโอ้ท่านรอซูล ฉันเนี่ยไม่สามารถจะอยู่กับ ไซนับได้ เพราะ ไซนับเนี่ยเป็นคนสวย ผิวขาวเซดเป็นคนดำ มันมีช่องว่างตรงนี้ไง รอซูลก็บอกว่าเซด จงอดทนชีวิตของครอบครัวเนี่ยมันต้องใช้ความอดทนเป็นที่ตั้งนะ ในที่สุด ก็อยู่กันไม่ได้ก็เลิก แต่นี้ที่เลิกพอเลิกแล้วเนี่ย รอซูลไปแต่งงานกับท่านหญิงไซนับ ถ้าเป็นบ้านเราเขาเรียกโซเชียลกระหึ่มเลย ท่านรอซูลแต่งงานกับลูกสะใภ้ ถ้าเป็นบ้านเราขนาดเนี้ยเดี๋ยวโซเชียลเนี่ยกระหึ่มเลย คอมเมนต์กันแหลกเลย รอซูลแต่งงานกับลูกสะใภ้ได้ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยในสังคมอาหรับในในขณะนั้นเนี่ย ถ้าใครไปเรียกลูกคนอื่นว่าลูกเนี่ยจะเป็นลูกทันที เพราะฉะนั้นในอิสลามจึงมีการกำหนดว่าลูกเลี้ยงไม่มี ลูกยกก็ไม่มี ใช่ไหม เพราะฉะนั้นท่านพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลาย เพราะฉะนั้น อันเนี้ยเป็นบัญญัติที่อัลลอฮ์ได้ ได้ทรงกำหนดมา เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเรื่องของบ้านใหญ่กุเรช ตระกูลใหญ่ มีเรื่องเล่าขานกันมาอย่างนี้ แล้วอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของตระกูลบ้านใหญ่ มีหะดีษบอกว่า ฟีซอฮีฮ์มิน อิบนุมุซัยยิดอันอบีฮิ เรื่องนี้ปรากฏอยู่ในซอฮีฮ์ของอิหม่ามของอิหม่ามบุคอรีและมุสลิม บอกว่าท่านอิบนุมุซัยยิดจากบิดาของเขาได้แจ้งว่า กอละละมาฮอดรอต อาบาตอลิบ ตอลิบินวาฟาน เรื่องของบ้านใหญ่มีการเล่าขานมาบอกว่า ขณะที่ ท่านอบูตอลิบเนี่ย ใกล้จะเสียชีวิต ก็ ท่านรอซูลเนี่ย ยาฮูรอซูลุลลอฮิวะอินดะฮูอับดุลลอฮ์อิบนุอาบีอุมัยยะห์อบูญะฮัล รอซูลก็เข้ามา แต่ขณะที่รอซูลเข้ามา มาดูคนบ้านใหญ่ที่ใกล้จะเสียชีวิตเพราะอบูตอลิบเนี่ยเวลาท่านรอซูลไปประกาศศาสนาที่ไหนเนี่ย ท่านก็จะ ออกหน้าตลอด ให้ความคุ้มครอง ซึ่งในขณะนั้น ก็เป็นที่ทราบกันว่าอบูญะฮัลเขาเป็นตัวตึงฝ่ายตรงข้ามอยู่แล้ว แต่เมื่อมีคนบ้านใหญ่ออกหน้าให้ ก็ทำให้รอซูลเนี่ยได้รับความปลอดภัยขณะที่ทำทำการเผยแพร่ศาสนา แต่นี้เมื่อคนบ้านใหญ่ใกล้จะเสียชีวิตรอซูลก็ไปซึ่งเป็นลุงอยู่ด้วย ก็เข้าไปหาขณะนั้นก็มี ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัยยะห์ กับท่านอบูญะฮัลก็ นั่งอยู่ก่อนแล้ว พอรอซูลไปถึงก็บอกว่าฟะกอละละฮูยาอัมมิกุลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ก็ไปสอน เราจะเห็นว่าคนบ้านใหญ่ใกล้เสียชีวิตเนี่ย คนก็จะต้องไปอยู่แล้ว บอกโอ้ลุง กล่าวสิกะลิมอชะฮาดะ กะลิมะตันอุคอจุละกะบิฮาอินดัลลอฮ์ฉันเนี่ย ฉันจะได้นำไปยืนยัน กับอัลลอฮ์ในวันนั้น เราเห็นไหม ท่านรอซูลทำแบบอย่างนะคนใกล้จะตาย ไปสอนกะลิมอชะฮาดะห์ให้ แต่ว่า เราไม่รู้ว่า คำพูดของอบูละฮับเนี่ย ใครได้ option มาวันนี้ เราไม่รู้ว่าใครได้ option มา ใช่ไหม ก็ บอกว่าฟะกอลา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 ฮู อัตารกอบูอันมิลละติอับดุลมุตตะลิบ ท่านจะทิ้งแนวทางของอับดุลมุตตะลิบอย่างนั้นหรือ แย้ง แย้งนะ ท่านจะทิ้งศาสนาของปู่ย่าตายายอย่างนั้นหรือ ขณะที่นบีไปสอนกะลิมอชานะ วันนี้นะเราไม่รู้ว่าใครได้รับ option ตรงนี้มา เพราะฉะนั้น ท่านรอซูลก็กล่าวต่ออีกบอกว่า โอ้ลุง กล่าวสิ กะลิมอชาดะ ฟะอาดะอะลัยฮินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะอาดะ ฟะกานะอาคิรุมากอละฮุวะอะลามิลละติอับดุลมุตตะลิบนบีก็กล่าวย้ำบอกว่าโอ้ลุงกล่าวสิซึ่งคนทั้งสองก็ยังยืนยันคำเดิมท่านจะทิ้งศาสนาของอับดุลมุตตะลิบอย่างนั้นหรือ ในที่สุด ท่านก็ได้เสียชีวิตไปโดยไม่ได้กล่าวกะลิมอชาดะ วะอาบาอันยะกูลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์กอลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีก็บอกกล่าวต่อไปอีกว่า เมื่อเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้แล้ว ท่านนบีก็บอกว่าลา อัสตักฟิรันนะละกะมาลัมอุนฮุอันกะฟะอันซะลัลลอฮุอัซซะวะญัล มากานะลินนบี ลาอัสตักฟิรันนะ ท่านนบีก็บอกว่าฉันจะขออภัยให้แก่ท่านอย่างแน่นอนตราบใดที่ ฉันยังไม่ได้ถูกห้ามไม่ให้ไม่ให้ขอ แล้ว อัลลอฮ์ก็ จึงลงคัมภีร์อัลกุรอานอายะนี้มา วัลลซีนาอามานูอัยยัสตักฟิรูลิลมุชริกีนะวะลาวกานู เอาลีกุรบาน อัลลอฮ์ลงกุรอานมาว่าไม่อนุญาต ให้นบีและบรรดาผู้ศรัทธานั้นทำการขออภัยโทษให้แก่มุชริก แม้ว่าเขาจะเป็นญาติที่ใกล้ชิดก็ตาม เรื่องนี้สร้างความเสียใจให้กับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้น ท่านพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลาย ยาอัมมี่เนี่ยก็คือลุงกล่าวสิกล่าวสิ ในคนที่เรียนภาษาอาหรับมาหรือไวยากรณ์อาหรับมาเนี่ยพอพูดถึงยาอัมมี่ก็เป็นคำสั่งนะเรียกว่าเป็นคำพูดว่าลุง เป็นคำเรียกร้อง นะไอ้ตรงเนี้ยยาอัมมี่เนี่ยเป็นคำเรียกร้อง ด้วยพยัญชนะยาจะไม่ใช้ใช้ยาเป็นตัวตั้ง ยาอัมมี่ ก็ต่อท้ายด้วยอะไรมีมแต่ตัดยาออก เอ่อก็ เหลือ อ่านเป็นสระฟาระเพราะเป็นคำแทน ยาอัมมี่ ก็ ค่อยๆกล่าวกะลิมาตันก็เป็นคำแทนกะลิมอชาดาอย่างที่เราเข้าใจนั่นแหละกล่าวสิลุงสิยาโอฮายะก็คือฉันจะได้นำ นำคำคำที่ที่กล่าวเนี่ยไปยืนยันในวันในวันในวันกิยามะฮ์เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าอัตารกอบูเนี่ยก็คือ ก็มีการแย้ง ซึ่งสองคนก็แย้งว่าอัตารกอบูนะท่านจะทิ้ง แนวทางของอับดุลมุตตะลิบอย่างนั้นหรือก็ยังผลในที่สุดแล้ว ท่านอบูตอลิบก็ไม่สามารถ จะกล่าวกะลิมอชาดัตหรือว่ากะลิมอเตาฮีดได้นะครับเพราะฉะนั้นผมสรุปตรงนี้ก็คือว่า เราเป็นมุสลิมนบีบอก หกสิบถึงเจ็ดสิบใช่ไหม แต่ใครที่ที่ที่เลยก็ถือว่าทำดีแล้วหรือบางคนอาจจะไม่ถึง นะครับก่อนจะตายก็ แน่นอนนะครับก็ผมก็ขอฝากฝังตัวผมเองและก็บรรดาพี่น้องผู้มีเกียรติทั้งหลายว่าเราจะต้องมีตำแหน่งมุสลิม นะรองรับการตายของเราเสียก่อน นะแต่ถ้าหากว่า เรายังไม่มีตำแหน่งมุสลิมก็ก็อย่าเพิ่งตายแล้วกันอยู่ไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้น เราจะเห็นว่าคำพูดบางคำของท่านอบูยานเนี่ย คนคนนำมามาพูดต่อ ตั้งแต่วันนั้นมาถึงวันนี้ ก็หลายคนได้ออปชั่นมาก็นำคำพูดของอบูยานมาพูดต่อ ไอ้เรื่อง ศาสนา ตามใครกันดีตามคนเก่าๆหรือตามปู่ย่าตายายอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้ยินเพราะว่ามันมีต้นแบบมาวะกุลุกอลีฮาซาวะตักฟิรุอินนะฮุวัลกอฟูรุรอฮีม อัลฮัมดุลิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาฮิฮัมดันกะซีรันฏอยยิบันมุบารักันฟี กะมายุฮิบบุร็อบบุนาวะยัรฎอ วะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ วะอัชฮะดุอันนะนบียะนามุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์ อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิ วะซัลลิมตัสลีมันกะซีรอ อัมมาบะด ฟะยาอัยยูฮันนาส อิตตะกุลลอฮ์ อะฮักกะตุกาติ วะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมุน วะตัซิมูบิฮับลิลลาฮิญะมีอะวะลาตะฟัรรกู อินนะอะห์ซะนัลหะดีซิกิตาบุลลอฮ์วะค็อยรุลฮะดีฮะดีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะชัรรุลอุมูริมุฮดะซาตุฮา วะกุลุบิดอะตินฎอลาละฮ์ วะอะลัยกุมบิลญะมาอะห์ ฟะอินนะยะดัลลอฮิมันญะมาอะห์ วะมันซะดะซะดะฟินนัร อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตุฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบี ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมู ตัสลีมา อัลลอฮุมมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัด วะรฎัลลอฮุมะนิลอัตบะติลคุลฟาอิรอชิดีน วะอันอาลีวะอัศฮาบิอะญะมาอีน วะนิตตาบีนวะตาบิมบิอิห์ซานิอิลายามิดดีน วะอันฮุมบิอัฟกะวะอิห์ซานิกะยาอัรฮัมรรอฮิมีน อัลลอฮุมมะอิซัลอิสลามวัลมุสลิมีน วะซิลลัชชิรกวัลมุชริกีน วะดัมมิดอัดดาอะติน วะญัลฮาดันบะลดันอามินันมุตะมะอินะ วะซาอิรบิลาดิมุสลิมินยาร็อบยาร็อบบัลอาลามีน ร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์ วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะตะวะกินาอะซาบันนา อิบาดัลลอฮ์ อินนัลลอฮะยะมุรุบิลอัดลวัลอิห์ซาน วะอีตาอิซิลกุรบา วะยันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัรวัลบัฆยะอีซุกุมละอัลลักุมตะซักกะรูน วะอูฟูบิอะฮดิลลาฮิอิซาอาฮัดตุมวะลาตันกุดุลอัยมานะบะดะตาวกีดิฮาวะกัดญะอัลตุมุลลอฮุอะลัยกุมกะฟีลา อินนัลลอฮะยะละมะตัฟอะลูน ฟัซกุรุลลอฮะอัลอะซีมยัซกุรกุม วัชกุรูฮู อะลานิอามิฮิยะซิกุมวัลลอฮุยะละมะตัซิฟูนวะอะกีมุสศอลาฮ์วะลาซิกรุลลอฮิอักบัร
الله أكبر.